โทรศัพท์อันนี้ก็มาอีก
เอา
สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้เฮามาอยู่ที่บ้านแพงสี
ครับผม
เนาะมาตามตัวเลขเซียนน้อยอันนี้สถานที่ที่เฮาอยู่นี่ก็คือบ้านเซียนน้อยคฤหาสน์หลังใหญ่ของเซียนน้อยเซียนน้อยหลักหยัง
เสียร้อยหลักสิบ
เซียนน้อยหลักสิบงวดวันหนึงเป็นไหน
ครับ อุ้ยคักแน่อีหลี
คักแน่
คัก
จัง
จังจนบ่มีหมองสิจังแล้ว
สองหางแตก
แมนครับ
ว่ามันแตกธรรมดา ระเบิด
แมน
ช่วยเนี่ยช่วยเนี่ย
แตกแตกคักแตกแน่อีหลีดิ
ช่วย FC บ้างเนี่ยสองหางแตกครับนี่ดีเอ็นเอครับพ่อพี่น้องครับ
เราบอกว่างวดนี้สิให้แบบบูบู
ให้แบบบู้เลย
ให้แบบเท่ๆเลยให้จากที่เคยให้สี่หางหาหางบนล่างอ่าอย่างละสามหางจังสิบ่ให้
บอ บอ ที่ให้บู้ก็เข้าไปอีก
ที่ให้บูก็เก่า
ขนาดว่างวดนี้เพิ่นว่าให้บู้เลยนี่นี่งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้บู้ดิสองหางแตกนี่
นี่บ่
อ่า
งวดนี้เสี่ยวบูก็เก่า
บู้ก็เข้า
ให้ตัวเดียว
อันนี้ก็พ่อแน่เนาะ
เออ
เดี๋ยวจังไหนเฮาก็สิไปติดตามเพื่อนทั้งในแต่ว่าถามว่าน่าติดตามบ่เพิ่นให้มาตั้งแต่ตอนงวดลังคนลืมข้าว
ครับ ถูกต้อง
โดยเฉพาะผมนี่ลืมข้าวแต่ก่อนหมู่แล้ว
ลืมเลย
ครับผม ให้เรียกว่าสองหางก็คือแปดสามกับศูนย์สาม
แมน
เขาโป้งเลย
ครับ
เนาะ
เบิ้งเขียนเบิ้งเขียน
อืม
สามหลักหน่วยพะนะ
อ่า
แปดหลักสิบมาซาน
อ่า บ่มีนั่นเลย
ก็มีอย่างอื่นเลยนี่เท่านี้
บ่มีให้กลับไปกลับมาเลย
แมน
อืมคือคักแน่ แต่ว่าคันสิพูดถึงเรื่องเซียนน้อยเนาะเซียนน้อยหลักสิบ
ครับ ครับ
เขาสิเห็นกันว่า อ่าสองงวดที่ย้อนกลับขึ้นไปอีกประมาณจักวางสี่หางวดนี่แหละสองงวดหลุดเนาะหลุดหลุดต่อกันสองงวด
ครับ แมน รุดต่อกับสองงวด
เนาะ
ครับ
หลังจากนั้นมากก็เลย ผมบ่ได้ติดตามอยู่ช่วงประมาณสองงวดไอ้งวดหนึ่งนี่แหละ
ครับ
หลังจากนั้นมาเข้าอีก แล้วก็เข้าต่อเนื่องกันมากเลยนี่
เข้า แมน
เนาะแล้วงวดก็หลายตัวแล้วงวดก็หน่อยตัวอืม
งวด แมนงวดก้อนหน้านี่เก้าซีได้เพิ่นเข้า
เก้าสี่นั่น เห็นบ่
เก้าซีครับ แมน
เจ้าถือกวะ
บ่ถึกแล้วบ่ได้มาเนาะ
เนาะโอ้ยบ่ได้มาเลยบ่ถือก
นี่เด้เพิ่นนั่งอยู่ทั้งข้างนี่พากันได้บ่มันเป็นแสนเพิ่นบ่นะหมู่นี่
บ่ บ่บุ้ยเนาะแต่ว่าก็ว่าเป็นหยังแนวทางนี่เฮาเก็บรายละเอียดไว้
ครับ
เฮาแคปจอแคปจอแคปจอไว้
ครับ
แล้วเฮาก็มาอ่า เอามาเป็นแนวทางเอามาเป็นรายละเอียดที่เฮาสิวิเคราะห์กัน
เอามาเปรียบเทียบกันในช่วงโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะเอามาผสมกัน
เนาะ โค้งสุดท้าย บ่แม่นว่าได้แล้วเฮาไปซื้อรถบ่แม่นจังซั่น
แมน ครับ
เฮาต้องวิเคราะห์พินิจพิจารณากันดีๆ เนาะแต่ว่าเฮาเอาโดนพวดแล้วว่าผู้แบดเบิดก็สิเบิดละดิแบดเนาะ
เนี่ย ไปทันตัวสั่น
เออไปทั้งตัวอ่ะ
ไป
บ่เสียเวลาครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวสิพายางเข้าไปหาพ่อเสียหน่อยซึ่งเพิ่นเตรียมตัวแล้วผ้าแป้งแต่งตัวท่าปากขีดคิ้วไว้แล้วครับพ่อพี่น้องครับ
ครับผม ว่ามันใส่สูตรผลบางวันนี่เห็นไหม
ใส่สูตรงวดนี้สิให้แบบบูๆครับ ตามมาครับ FC ครับ
ไป
สดๆของพ่อเซียนน้อยนะครับอันนี้ยังบ่ได้แต่งหน้าท่าปากใดๆทั้งสิ้นนะครับหน้าสดๆครับนี่ปกติเราสิขีดคิ้วความย่ำสิบอกเลขอ่าขีดคิ้วท่าลิปสติกความอ่าเอามาบัดนี้ขออนุญาตตั้งกล้องจังหน่อยนะครับเด้อ
ครับผม มามา
อ่าตั้งกล้องจังหน่อย เป็นไหนมาถือคักถือแน่แถเลขนะ
โอ้ยข้ามันมันก็ธรรมดาแหล้วเนาะเออ
เนาะ โอ้ยคือบูคักแต่เบิ่งโลกเบิ่งผลงานเจ้าของดูบูพอแล้ว
นี่เนาะ
บอกว่างวดนี้สิให้บูบูบูอีหลี
บ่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 ให้หลายตัวนี่เนาะ
เออ โอ้ยสองตัวแตกเนาะบ่แม่นธรรมดาเด้เออ
ไอ้ตัวนั้นบ่เป็นห้าแปดสาม
แต่พี่ได้เอาหาอยู่พี่ได้มาใส่
เอ้าหา
นั่นน่ะหาอยู่ตั้งเรื่องนะได้หา
คันอยากให้มันเตียกสามตัว
พี่พี่พี่
เอออยากให้เตียกสามตัวเอาเอานั่นเลยบัดนี้อยากอยากนั่งข้างอยากน้อยให้นั่งข้างได้เด้อบัดเด้อ
อืมเอาเอานะนะ
เพราะว่า
เออ
มันบ่คักนะเป็นผู้สัมภาษณ์ซื่อๆก็บ่คักต้องอยากนั่งข้างจักหน่อย
เอา ประกบ ประกบ
เพื่อประกอบจักหน่อย
ประกบ
เพราะว่าได้การแล้วมื้อนี้เนาะเอาเห็นไป เห็นชัดเจนดีบ่
ชัดเจนครับชัดเจนเลย
ชัดเจนดีเนาะเห็นสองคนบ่
จ้า เห็นครับ
ผมนั่งกับไทยผมนำแนวอย่าทายแต่เซียนน้อยเลย
ครับนั่งทายอยู่ไทย
ซุ่มกล้องไปหาแต่เซียนน้อยบ่ไทยผมนำมาไว้เด้นี่คือตัวจริงเสียงจริงพ่อเซียนน้อยหลัก
สิบ
หลักสิบนะครับ
ครับ
เน้นไปที่หลักสิบคันหลักสิบเล่านี่บ่ใครพลาดแต่ว่าบางที่ก็มีหลุดบ้างเนาะ
เออ
เป็นธรรมดาเนาะ
แต่ว่าลัง ลังเทียก็ซับไปซับมาเนาะอ่าลังเทียบ่แม่นว่าหลักสิบจะไม่เป็นหลักหน่วย
แม่น
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนไปได้ทั้งเบิด
เออมีเออเออมันเปลี่ยนได้
ครับผมอ่าเว้าดังๆนี่เด้อพอเด้อข่อยหูว่าใครดีเด้อจะว่าข่อยเว้าเสียงดังอ่าบาดนี้มี
เออเออ
FC โทรหาบ่
มีอยู่
มีอยู่บ่เพิ่นมาขอแนวทาง
เออ มีอยู่ เพิ่นก็ว่า โอ้ คือแม่นแท้งานงานนี่ว่าซั่นเออ มันก็เป็นของธรรมดา
ครับผม
อืมก็มีคนถามถึงอยู่ว่างวดนี้ว่ามันคักเติบอยู่ว่าซั่นว่า
น่ะ
เบิ่งดีๆแล้วหามันหลักหลุด
ครับ
หามันนั่นถอนหลักไปว่าซั่น
ถ้าเข้ามันหลุดบ่
หาหลักถอนเองเนี่ย
โอ้ห้าเนี่ยหลักสอน
เออ เอาบ่หยัง
ห้วยมันดังแข็งตัวนี้คันเว้าแนวนี้เนาะ
ก็ดีอยู่ดอกมันบ่บ่หลุดเนาะ
ครับผมโอ้มันบ่หลุดก็ถือว่าดีให้ว่าเฮาเข้าต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้ว
เออดีอยู่ดีอยู่ เออ
หลังจากที่หลุดไปช่วงนั้นผมจำได้สองงวดติดเนาะ
แม่นอยู่
ผมก็โอ้ให้ว่าบ่แม่นว่าล่วงแต่ขนน่ะแข้งช่วงนั้น
โอ้ยเมียเออ เมียเมียนำผู้เขาเจ้าติดตามเราอยู่เมียเมียนำจนว่า
ครับผม
อั่นถามว่าเป็นหยังคือเป็นเครียดๆแม่นบ่ช่วงเออนั่นล่ะ
ครับผม ครับผม
คือว่ามันก็คิดนำผู้เพิ่นติเออคิดนำเพิ่น
คิดนำเพิ่น ย้านเพิ่นเสียเงินเสียทอง
ย้านเออย้านเพิ่นเสียเงินแล้วก็เสียกำลังใจเนาะ
โอ้แม่นครับผม
อืม เป็นห่วง FC วะเถอะ
เออ
นะ
เป็นห่วง
บัดนี้ว่ามันเข้าจั่งซี้ก็ดีใจนำอยู่
ครับผม
เพิ่นสิน้อยสิหลายก็เรื่องของเพิ่นเนาะ
ว่ามันเป็นสิได้
นี่ไง
ว่าเพื่อนเฮาให้เลขบ่ว่าสิเป็นทางช่องมาถ่ายทำเอง
เออเออ
บ่ว่าสิโตอ้ายเองจังซี้
เออ
เวลาเฮาให้เลขเนี่ยเฮาอยากให้ถูกแต่เดะเลขน่ะบ่แม่นว่าสิให้รอคนเสียเงินบ่แม่นจั่งซั้นเดะ
แม่นแม่น บ่บ่บ่
สาเหตุที่มาให้เลขอยากให้เพิ่นได้โชคได้ชัยอยากให้เพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแต่เดะ
แม่นเออแม่นเออเออ
มันเป็นซั้นเดะ
อยากให้เพิ่นไปสร้างไปแปลงของเพิ่นเนาะ
แม่นบ่แม่นตังแปลงแต่เพิ่นล่ะ
เออ
หมายถึงว่า อ่า ให้เพิ่นได้มีใช้มีสอยเนาะอยากให้เพิ่นได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำจังซี่นะ
เออเออเออ เพิ่นยายน้องได้สองเฮาเนาะ
ครับผมมันเป็นจังซั่น
โอ้ดีดอกเว้ยตามสมชื่อว่าเซียนหลักสิบอยู่แม่นบ่
โอ้โต
เออ
หุ่นตัวเนาะ
ก็อย่าปล่อยให้มันเสียฉายาของเฮาเนาะ
อืม ครับผมอ่าคาเทีย
ถ้าว่าเพิ่นกดหาจังซี่ก็พอได้ว่า เออเพิ่นกดเบิ่งช่องนั้นช่องนี้ก็น่าว่าซั่นก็
ครับผม
เอาเขียนกันนั่นให้แน่
อืม
เข้าใจว่าอันช่องมันน่ะ
โอ้ช่องบ่
อืม
โอ้ชื่อช่องนี่ถามผมเลย ผมรู้จักทุกช่องอยู่ในนี่
บ่มันสิลืมมันสิลืมบางเทื่อเฮา
โอ้โอ้ไว้ไว้ถ้ากดเบิ่ง
เออ เวลาเขา
เอ้าตกลงให้สัมภาษณ์นี่บ่รู้จักว่าให้สัมภาษณ์ช่องไหนเลยตัวนี้
บ่มันมันมันจังไรล่ะว่าลืมแล้วเนาะ
ห่วย โอ้ยข้อยก็อุกอังคือกันล่ะเว้ย
ลืมแล้ว
ถ้าเที่ยเขาเจ้าโทรถามว่าจะไปตามเลขเซียนน้อยได้ช่องไหนบ่เลยบ่รู้เลย
เออ เออ อืมมันสิบ่รู้
เจริญพรตัวนี้
เออเดี๋ยว
หลายช่องเลย
โอ
เมื่อนั้นเว้าว่าหยังเว้าว่า
้
โอ้สามมาสามหยังก็ไปวัดเบิดน่ะ
สามมาห่วย
อืมบนสี่มาดิติ
เออสามมาคักๆเลย
โอ้ยแต่พอดีเลขออกปั๊บขึ้นฟ้าโอ้ย
สามมาห่วย
สามมาอีกตัว
อืมสามมาเนี่ยยังว่านี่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 เห็นบ่นี่
อืม
จังว่านี่สามมามันบ่
อืม
ผมจังว่าผมเว้าว่าผมยกตัวอย่างว่าผมย่ำไปวัดไปว่านี่
อืม
บ่แม่นแต่มั่นใจแต่เจ้า
เออ
พระก็ยังมั่นใจเลยเนาะว่าแต่นั้นนาเขาวัดนี่สามมาสามมาแล้วสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
เออเออ
เพิ่นมั่นใจคักเติบดิสามมางวดนี้ก็ได้
โอ้ย ว่าออกปั๊บขึ้นฟ้าเลย
อืมเป็นจัน
อืม
เนาะเอาบัดนี้ในส่วนงวดนี้นี่บัดนี้ไอ้
เอองวดนี้ก็
งวดนี้นี่ได้ไปเด้เฮ็ดไว้ไปหรือผมมาจ่อมือโพดบ่
ก็มี ก็มีแหน่เล็กน้อย
อ่า
อืมเล็กน้อยก็สิพอค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืมพิจารณาไปเรื่อยเดี๋ยวนี้ยังสรุปบ่ทันได้
อืม
เอา
เออสรุปบ่ทันได้เพราะว่าเราก็มื้อมัน อั่นคนมาซื้อของจั่งเที่ยก็มื้อเพิ่นเมาเพิ่นหยังแหน่ก็บ่มีอารมณ์บ่มีจังหวะสิเฮ็ดนะ
บ่ โอ้ให้ว่ายังบ่มีสมาธิที่สิเฮ็ดจักผู้เมาแหน่จักผู้มากินเหล้าเมายาอยู่แนวเปิดร้านขายของนำเนาะเทิงเจ้าของเมาแหน่ซั่นบ่มีจังได
อืมเออสมาธิ เออ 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 เออมื้อเดียวก็ เออก็สิ เมานำเพิ่นแหน่ตั่ว
โอ้เออนั่นเห็นเออเออ
เพิ่นก็ว่าเอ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 าพี่เอา
อืม
กักๆเอาไปมาก็ว่าสิเข้าไปเขียนก็ลืมไปเอามื้อใหม่ก็มีที่บ่ทันได้หมดเวลาง่ายดอกว่าซั่นดอก
เออเออก็บ่เป็นหยังแต่ความหมายโอ้ยพอบ่เอาดอกกันค่าคำหมากลัด
อืม
เออ
แล้วมันบ่ตาที่แนวเนาะเออ
ว่าสิบ่เมาบ่ติเมื่อวานก็เห็นนี่เมื่อวานเมื่อวานก็โอ้ยยายเอาแต่ว่าซั่นมื้อนี้ไปฮอดเขาแล้วหั่น
อืม บ่ อืม
เอาคือว่าจั่งซั้นคือฮอดพี่แล้วมื้อซั่น โอ้ร้อยแหม
อาพอกินข้าวแซ่บเขาเอิ้นว่าเป็นกระสายเนาะ
เออเอออืมอืมกินพอได้เว้าม่วนนำหมู่
เออ ครับผม
บ่ได้กินให้เสียคนดอก
ครับผม
กินปกติเออ
ก็มีมีแหน่นำยามมีหมู่มีพวกเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
เออคันเราบ่กินเพิ่นหมู่ก็บ่นั่งซุมแซวเราเนาะ
อืมบัดนี้เริ่มเอิ้นพ่อแล้วเดะบ่ได้ตัวเลข
อืม อืม
บางหนึ่งเอิ้นอ้ายอยู่
เออ
เอ
เอางวดนี้เฮ็ดจั่งใดบุติ
ไว้ ผมยังมั่นใจว่าเลขอ้ายสิเข้าอีกอยู่
เออเออ
เพราะว่ามันเข้าต่องวดกันมาตลอด จังว่าที่ที่จริงแล้วเนี่ยเราต้องมารอกันช่วงมันหลุดสองงวดจั่งค่อยมาเตือนมันบ่เหรอ
เขา มันมามาเบิ่งแล้วมันเข้า
คือบอก
เข้ามาแต่งวด49
ครับ
เอามันมาแนวทางเก่าเฮ็ดออกมาเฮ็ดออกมาเอามาทางเก่าตัวนี้
ครับ
ยิงเข้าไปเลย3 8 3
อื
8 3
ม เอาจั่งซี้
เฮ็ด เดี๋ยวนี้มองๆไปแล้ว
ครับ
สิมาอีกสูตรเก่า
มาอีกสูตรเก่าอีกเอ้า
มาอีกสูตรเก่า
เข้าทางตัวนี่
เออเข้าทาง
งวดนี้สิปล่อยตัวเดียวเลย
วันนี้ว่าสิบ่เอาหลายตัวสิเอาแบบนี่ล่ะคือ83กับ03นี่ล่ะ
โอ้สิเอาแบบจังที่
อ๋อเอาแบบบูบูของเสียอีกเก่าอีก
เออมัน เออเอาแบบ
โอ้ที่ที่ให้สองหางแตก
อืม
อืม
ไปว่ามันหลายตัวโพดอ้ายปล่อยเทียละเครื่องตัวซะเปียง
คันเทิงตัวมันสิบ่หายากบ่ 8 เป็น3หรือ3เป็น8เนาะ
เออเออ นั่นตัว
เออ
เอองวดบางหนึ่งปล่อยแปดสามกับศูนย์สาม
อืม
FC โทรมาได้เลขว่าป้าเทียนหน่อยหลักสิบมาเข้าค่าเขาเนี่ยแถวเลขนะว่าซั่นท้าวไปตามเด้อว่าซั่น
อืมอืม อืมอืม
ตามกะทิเฮ็ดจังไดฟ้าวมาตามเพิ่นบ่ทันได้เลขที่ให้ข้อยเฮ็ดจังไดซั่นดอก
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้มันบ่ทันได้จั่งใดแล้วเนาะแม่นว่ามันมาจอดเนาะ
ครับผม อืมบ่บ่พอสิมีเลขวงเลขวิ่งให้จักหน่อยบ่อ้าย
อีกจัก ก็ก็สิพอมีอยู่ก็ค่อยให้คิดหาตัวคู่ตัวหยังไว้ให้อยู่ดอก
เนาะ
แต่ว่าสิให้เลขวิ่งไปก่อน
ครับ
เออจักตัวจักใดนี่ล่ะ
ครับ
พอได้ไปหาเพิ่นมีตัวจับก็จับไว้ท่าเนาะ
เนี่ย
อืมแต่ว่าตัวนี้ตัววิ่งสิให้ไว้ให้อยู่
เอาเขียนมาเบิ่งดูบัดนี้เที่ยข้อยสิมีแนวถามอยู่เด้อท้ายคลิปหลังจากที่ให้เลขวิ่งมาแล้ว
อืม เออเออ อืม
อ่ามีแนวสิถามอยู่ท้ายคลิปตัวใดอ้ายลองวางดู
อืม คิดว่ามันสิเป็น
อย่าว่าคิดเถาะได้ในรถแน่เถาะอืม
ว่าเออเอาว่าได้โดดเนาะ
เออเอาได้รถได้รถ
ได้ว่าเจ็ดเจ็ด
เจ็ดบ่งวดนี่
เออเจ็ด
นั่น
คิดว่านี่แหม
เออ เอามันเลขคิด
หลัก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 สิบบอกครับเมื่อตัววิ่งซื้อๆ
เออสิเป็นตัววิ่งไว้ให้ก่อน
โอ้ยังบ่ทันฟันหลักเนาะ
เออบ่คันฟันหลักเป็นลูกวิ่งไว้ให้
โอ
เอา
้มีเลขสไนอยู่เด้นี่ข่อยว่าเดี๋ยวนี้บ่
อืมว่ามีนะ
ได้แล้วดิเลขของเลขคำนวณคำนวณโลดดิ
มัน อืม
แต่ว่ามีเลขสไนแม่นจังไดท่านอยากบอกหรือจังไดหรือถ้าฝันประกอบอยู่ก็บ่จัก
อืม ก็ฝันนำแหน่
อา
เอออย่าว่ามันลางเที่ยก็ฝันนำ
อืม ครับ
ก็คือจั่งคือจั่งงามอยู่ว่าหั้นเนาะ
ครับผมบู๊ย
ฝันว่าได้ผูกควายไว้สามตัว
ครับผมคันเว้าเพิ่นได้ฝันเนี่ยเนาะคันพอพอเซียนน้อยเนี่ย
เออ
ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ฝันนี่ให้ว่าบ่ธรรมดาคันได้ฝันจำได้บ่งวดรถจำล้อวาง
แม่น ครับ
เนี่ย
จับว่าง
เออ
บู๊ยฝันว่าซั่นดอกแต่ว่าก็อย่าลืมเอาสองอันนี้มาประกอบกัน
อืม
แต่งวดนี้ให้เจ็ดตัวเดียวไว้
เจ็ดตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวกัน
อืม ตกลงเป็นสัมภาษณ์ข่อยหรือเขาเป็นข่อยสัมภาษณ์เจ้าข่อยคือเว้าหลายแต่มื้อนี้จังไดเนาะเอาเอามาโชว์แหน่เอามาโชว์แหน่เออเอานี่เจ็ดให้มาตัวเดียวสักวันเจ็ดเนาะ
เออ เจ็ดเออเจ็ด
ฟันบ่นี่ฟันเจ็ดนี่
อืม
ฟัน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 
ฟันไป ฟันมาก่อนเลย
ฟันเจ็ดเอา
ฟันเจ็ดฟันเจ็ดไว้ให้
โอ้
กาว่าประมาณกลางประมาณใกล้ๆมือเนาะก็ก็สิเพิ่มเขาอีก
เนี่ย เนี่ย
ใกล้เออ
ข่อยย่างข้ามไปทั้งพุ่นข่อยย่างข้ามไปบ้านเซียนน้อยพารวยฟังพุ่นก็คือว่า เสี้ยนน้อยพารวยมาได้สองตัวไปแล้วสัน
เออเออเพิ่นก็มาไว้แล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกไผหรอกที่ฟังเสียง
แม่นบ่
เออ
โอ้โอ้คือเป็นเสี้ยนเลขน้ำกันมา
อืมอืม
มานั่นน้ำกันนี่ซิ
อืม
มาปรึกษาเรื่องเลขกันนี่ซิ
ปรึกปรึกษากันเกี่ยวตัวใดเข้าตัวใดจังซี่นะ
บ่
เออเพิ่นก็ว่าเอาสั้นเอาตัวนี้ใส่ซะว่าซั่นนะ
โอ้มาแลกเปลี่ยนความคิด
อัน
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เห็นกัน
แต่ว่าอันสมุดนี่ถือให้นิ่งๆจักหน่อยนะนะเด้อพอนะ
อ่า ไล่ตาอย่าหากเด้อครับผู้เบิ่งครับ
อันไล่ตา
เนาะ
โอ้ก็คือว่าเสี้ยนหน่อยเพิ่นมาปรึกษาน้ำกัน
อืม
เป็นเสี้ยนคำนวณน้ำกัน
มาปรึกษาเป็นเซียนคำนวณกับมีการแลกเปลี่ยนกันเด้
เฮียนอยู่ตรงข้ามกัน
นั่นเด้เฮียนเพิ่นอยู่ฟังคุณ
โอ้
วังหนึ่งผมพอดีแวะมาหาเซียนหน่อยก็เลยแวะไปหัน
ครับ
เออเออตรงข้ามกันทางรถ
เรียนน้อยหลักหน่วยเด้
ตรงข้ามกัน
อันนี้
อืม
อืม
ผู้หญิงเด้หลักหน่วย ผู้ชายหลักสิบแหม
อืมอืม
เออเซียนน้อยเนี่ยเซียนน้อยพารวยเนี่ยเป็น
มันก็คุยกันได้อยู่ตัว
เออ
เซียนหลักหน่วย
เออเส้นน้อยหลักสิบเนาะเส้นน้อยพารวย
เนาะแต่ว่า เซียนน้อยพารวยเนี่ยเป็นหลักหน่วย
เออเออ
เออแต่ว่าพอเซียนน้อยเนี่ย
เป็นละ
เป็นเซียนน้อยหลักสิบอันนี้
อืม
หลักสิบหลักหน่วยเพิ่นก็เลยมาเว้ากัน
เออเออเอาตัว
ครับ
แต่ว่าผมคาดการณ์ว่าได้ตัวจับคู่แล้วล่ะ
ใด
แต่ว่าบัดนี้เฮาคอยสิไปสัมภาษณ์เซียนน้อยอีกทีหนึงว่า ว่าชัดเจนส่ำใดเนาะในส่วนตัวเลขก็ได้ว่าเพิ่นแลกเปลี่ยนความคิดกันจังได
ครับ
อืม
เนาะเอ้าจังไดก็ได้เจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้ออืม
วิ่งเจ็ดคือให้ว่าตัวนี้คือฟันแล้วฟันเจ็ด
ฟันเจ็ดละ
เออ
ครับผม พอเส้นหน่อยหลักสิบนี่ฟันเจ็ดแล้ว
กินข้าวไปละไอ้
ว่าเขาเพิ่นก็สวยบ่กินง่ายนี่บ่ายสี่โมงพุ่นนี่
บ่ อุ้ยสร้างมาแต่สันเขาคาบเดียวว่ะไอ้
จับ ก็เขาบอกไปบวชเดี๋ยวนี้
บ่นั่นเห็นบ่
ไปบวชซะว่าซั่นแห่งเจ้าสิบอกเลขถูกแม่นกว่านี้ว่าซั่น
อืม
ว่ามันอ่านหนังสือบ่ได้เด้ว่าซั่นดอก
บ่
แม่นบ่
โอ้ย
อ่านหนังสือมวยอ่านบ่ได้โอ้อ่านหนังสือธรรมดาเฮาอ่านได้
สิมาท้องข้องใส่จังไดติ
แต่เอาทั้งถ้ำมันก็แล้วล้วนเลย
บ่
จักตัวใดไม่หันทั้งไตก็มีทั้งเทิงก็มีปนกัน
ไม่หันน่ะ
อือ
ทั้งจุดไว้กับปานนั้น
โอ้อ่านบ่ได้อ่านบ่ได้เว้าก็อนุญาตแต่ว่าได้บ่ได้บวชมันได้อ่านบ่ได้แต่ว่าอ่านหนังสือเฮาจังซี่เธอเรียนมาภาษาโรงเรียนเฮานี่เห็นบ่
เอ้า ว่ามาเลย
เออได้
อืมของกาความหมายมันมี อันนั้นอยู่มันมีแปลอยู่มันมีแปลเป็นภาษาไทยอยู่มีแปลฮอดเป็นภาษาอังกฤษพุ่นฮะก็ชัดเจนเนาะ
อืม
ครับผม
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนอ่าพ่อเซียนน้อยหลักสิบซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปสัมภาษณ์ต่ออ่าของเซียนน้อยหลักหน่วยเนาะ
ครับครับ
อ่าว่าเพิ่นได้ตัวใดมาแล้ว ให้ติดตามไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าบ่ว่าสิเป็นในส่วนของอ่าตัวเลขทุกสำนักที่แอดที่ไปต่อจากนี้ จนฮอดมือออกพุ่นละสิมีมาฝากต้อนกันจังซี่ตลอดอ่าแต่ว่าหลังจากเลาะมือสุดท้ายเขาสิมีการมาวิเคราะห์กัน อ่า เอาจับหลายสำนักมาชนกัน แล้วว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าสิเป็นได้ตัวเลขตัวใดจังซี่นะแต่ว่าเมื่อใดที่ให้มาอีกก็ไอ้
ครับ
ก็ประมาณจากวันที่ มื้อนี้วันที่หยัง
วันนี้สิบเจ็ดค่ะ
17 8ประมาณ20ก็ได้
ประมาณยี่สิบเนาะไอ้เนาะ
อืมประมาณ 20
วันที่ยี่สิบเนาะ
เออประมาณ20
อืมครับผม
20ก็คือสิง่ายกับยากก็สิพัฒนาช่วยกันอยู่ดอก
ครับผม ครับเช่าขายรถนะ
อืมเซาขายรถบ่
เออเช่าเช่าขายของกับเช่าขายสำคัญ
อืม
เพราะว่า YouTube สิมาเลยเด้สิมาทายถ้ำสิเอาเลขให้ YouTube ก็น่าปิดร้านว่าซั่นเด้อ
เออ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 มันวางซั่นแหละมันได้
เออ ครับผม
เฮ็ดแนวใหม่ไปนะติ
เอาครับบัดวันนี้ทีมท้ายไว้นี่ ผมสิขออนุญาตลงเบอร์เจ้าในช่องได้บ่
ก็สิได้อยู่ติบ่มีสิแพงหรอกติเบอร์
เนาะ เออลงลงเบอร์ไว้คาเทียผู้ใดข้าเจ้าได้โชคได้ใช้นำคาเทียข้าเจ้าว่าพ่อเอาไปกินกาแฟได้ห้าบาทสิบบาทแม่นบ่ล่ะ
เออ ถ้า เออเออแม่นแม่นแม่น
เออ
เออก็พอได้
คาเทียข้าเจ้าโทรติดต่อได้โดยตรง
เออ แม่นถ้า
นะแต่ว่าข่อยคิดว่าเจ้าได้จับคู่ไว้แล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าเจ้ายังบ่บอก
เออ
ข่อยคิดว่านี่นี่
อ๋อ
ก็สิมีในใจแน่แล้วล่ะแต่ว่าที่ยังบ่บอก เออคันถามว่าปากที่แม่นอันนี้หังบ่อยากบอกหมู่นี่เดี๋ยวนี้
เออ
อ่ะโทรถามเอาเด้อโทรถามเอาเนาะ
เออโทรก็ได้โทรก็ได้เออ
เออโทรถามเอาแต่ผู้ใดผู้ใดสิให้ค่าอ่ากาแฟจังสิค่อยโทรถามสมองจังได
ก็สิเป็นทางนั้นล่ะ
ว้า
เออ
เออเอาเอาเอาเว้าหยอกอ้ายใส่ที่ดอกนะอ่ะขอบคุณหลาย
เออ
ๆครับ
ครับครับ
อ้ายครับสวัสดีครับ FC ครับขอบคุณหลาย
เออ
ๆ ครับ